กล่าวถึงนางวันทองเมื่อมาอยู่กับคุณช้างต้องอยู่ด้วยความจำทนเพราะนางนั้นท้องแก่ใกล้คลอดแล้วนางวันทองตั้งท้องได้สิบเดือนก็ปวดท้องจากคลอดลูกคุณช้างเห็นดังนั้นก็เรียกหาคนใช้และหมอตำยายอลมาน นางวันทองให้กําเนิดบุตรชายและตั้งชื่อให้ว่าพลายงามยิ่งโตขึ้นพลายงามยิ่งมีหน้าตาคล้ายขุนแผนเมื่อขุนช้างรู้ว่าไม่ใช่ลูกของตนก็คิดแค้นวางแผนลวงพลายงามไปฆ่า <Yahoo! S 1> ต่อมา นางวันทองล้มป่วยขุนช้างเห็นเป็นโอกาสจึงชวนพลายงามเข้าไปในป่าชมสัตว์ป่าน้อยใหญ่พอถึงกลางป่าขุนช้างก็ทำร้ายพลายงามผีพลายของขุนแผนมาช่วยพลายงามไว้แล้วเป่ามนให้พลายงามตื่น สีพรายมาเข้าฝันนางวันทองทำให้นางฝันเห็นพลายงามกำลังถูกทำร้ายนางวันทองรีบออกตามหาลูกด้วยความเป็นห่วง นางเห็นลูกก็เข้าไปกอดด้วยความดีใจพลายงามเล่าให้แม่ฟังว่าถูกขุนช้างลวงมาทำร้าย mm. นางวันทองจึงเล่าความจริงให้ลูกฟังว่าพ่อที่แท้จริงของพลายงามคือขุนแผนตอนนี้ถูกจำคุกอยู่ที่กรุงศรีอยุธยา เกิดเหตุเช่นนี้พลายงามคงอยู่บ้านกับมารดาต่อไปไม่ได้นางวันทองจึงพาพลายงามไปส่งที่ท่าเกวียนให้พลายงามเดินทางไปหาญาทองประศรีที่เมืองกาญจนบรุรีสองแม่ลูกอำลากันอย่างเศร้าส้อยเจ้าพลายงามความแสนสงสารแม่ ํำเลืองแลดูหน้าน้ำตาไหลแล้วกราบกรานมารดาด้วยอาลัยลูกเติบใหญ่คงจะมาหาแม่คุณแต่ครั้งนี้มีกรรมจะจำจากต้องพลัดพรากจากไปเพระาะไอ้คุณเที่ยวหาพ่อขอให้ปะเดชะบุญ ไม่ลืมคุณมารดาจะมาเยือน <c oughs> พลายงามเดินทางตามลำพังแวะพักค้างคืนที่วัดต่างๆระหว่างทางจนมาถึงเมืองกาญจนบุรีพอถึงบ้านนางทองประสีพลายงามก็ออกอุบายปีนต้นมะยมหวานหวังให้นางทองประสีมาเห็นแล้วจะเล่าความจริงให้ฟัง นางทองประสีออกมาไล่ทุกตีจนเมื่อไตราถามกันจึงรู้ว่าเป็นหลานโอเคว้าว <Okay. S 3> <Wow. S 1> นางทองประสีทำขวัญให้พรางงาม ทายงามจึงขอให้ย่าพาไปหาพ่อที่กรุงศรีอยุธยานางทองประศีก็รับปากว่าพรุ่งนี้จะพาไปหาคุณแผนโอเคฝ่ <Okay. S 1> ายคุณแผนตั้งแต่ติดคุกก็สารกระทายขายเมื่อเห็นแม่มาหาก็ถามไถ่ความเป็นมาจึงรู้ว่า พลายงามคือลูกของตนนางทองประศรีเล่าเรื่องต่างๆให้คุนแผนฟังขุนแผนสงสารลูกและกโกรธขุนช้างมากจะไปฆ่าขุนช้างแต่นางทองประศรีได้ห้ามไว้ขุนแผนจึงฝากพลายงามไว้กับนางทองประศรี ให้พลายงามได้เล่าเรียนเขียนอา่านพลายงามได้เรียนหนังสือและคาถาอาคมจนแตกฉานไม่ได้ไปกว่าคุนแผนโพระเจ้าจอดมันยอดมากมื่พลายงามอายุได้13ปีจึงได้จัดพิธีโกนจุกตามประเพณีวันรุ่งขึ้นพลายงามก็เดินทางเข้ากรุงศรีอยุธยา เพื่อพบกับขุนแผนขุน<ป>แผน <Okay. S 1> พาพลายงามไปฝากไว้กับจมื่นสี <Okay. S 1> เพื่อให้พาไปถวายตัวกับพระพันวสาจมื่นสีพิจารณาพลายงามเห็นเป็นเด็กฉลาดจึงรับไว้ในบ้านเป็นนักเรียนประจำ <Okay. S 1> จมื่นสีเห็นว่าพลายงามจะเข้าถวายตัวก็สอนเรื่องเกี่ยวกับพระกำหนดกฎหมาย ราชาศัพท์และเรื่องอื่นๆที่เกี่ยวกับราชการให้กับพลายงามโอ้มันยอดมันยอดมากจะหมือนสีพาพลายงามไปถวายตัวต่อพระพันวสา มื่นสีกราบทูลต่อพระพันวสาว่าพลายงามเป็นบุตรของคุนแผนหลานนางทองประสีมีความรู้เรียบร้อยอยากจะรับใช้เบื้องพระยุคลบาทสมเด็จพระพันวสามองพลายงามด้วยความสงสารแต่ด้วยเคราะหกรรมที่ขุนแผนเคยก่อไว้โดนพระไทยให้พระพันวสาไม่ได้ตอบรับ nope. พลายงามจึงไม่ได้รับราชการในคลา,านั้นพลายงามอยู่รับใช้เจมืนสีจนได้เป็นมหาดเล็กขุนนางผู้ใหญ่ฝ่ายต่างๆต,ต่างก็รักใคร่เอ็นดูพลายงาม